ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องอนุกรมนะคะ โดยที่คลิปนี้หัวข้อแรกนะคะ จะเป็นความหมายของอนุกรมหรือซีรีส์นั่นเองนะคะ อนุกรมนะคะ ถ้าพูดเอาความหมายง่ายๆนะคะ ก็คือการนำลำดับมาบวกกันนะคะ การนำลำดับมาบวกกันอ่ะ เดี๋ยวคุณครูย้อนให้ดูก่อนตรงที่ว่าลำดับของเรานะคะ ลำดับของเราเกิดจากการนำตัวเลขมาวางเรียงกันใช่ไหม โดยที่ตัวเลขแต่ละตัวนั้นต้องมีความสัมพันธ์กับตำแหน่งของมันด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขแต่ละตัวนั้นเขาจะแทนด้วยพจน์ที่นะคะ หรือใช้สัญลักษณ์แทนเป็น A นะคะ แล้วก็ห้อยด้วยตำแหน่งของมันนะคะ อย่างเช่นลำดับนะลูกนะจะเริ่มต้นที่ เอ หนึ่ง เสมอนะคะ ต่อด้วย เอ สอง นะคะ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่ง เอ สอง ก็คือพจน์ที่สอง เรียงกันนะคะ ต่อด้วยพจน์ที่สาม เรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ เรียงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ลำดับมันจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาเป็นสัญลักษณ์ที่แทนว่ามันเป็นการเรียงเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกัน เรียงต่อกันเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ แต่ทีนี้คุณครูพูดไปถึงอนุกรมแล้วใช่ไหม บอกว่ามันเป็นการนำลำดับมาบวกกัน ดังนั้นอนุกรมลูกก็จะเปลี่ยนใหม่ อนุกรมนะคะ ก็จะเอาพจน์แต่ละพจน์ที่เรานำมาเรียงกันกันนั้นมาบวกกันไปเรื่อยๆลูก ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค นะคะ อ่า ตรงนี้เปลี่ยนเป็นบวกนะคะ อ่า ขอโทษนะคะ อ่า เปลี่ยนเป็นบวก บวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค ดังนั้นลำดับกับอนุกรมจะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ลำดับนำมาเรียง แต่อนุกรมนำมาบวกนะคะ นำแต่ละพจน์มาบวกนะคะ ทีนี้นะคะ ไปดูประเภทของลำ ประเภทของอนุกรมก่อนนะคะ อนุกรมนะคะ ถ้าลำดับมันเป็นลำดับจำกัดลูก อย่างเช่นตัวนี้ ลำดับจำกัดคืออะไร ก็คือเป็นลำดับที่มีพจน์สุดท้ายนะคะ หรือมีจุดสิ้นสุดนะคะ นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเอาตัวเลขในลำดับที่เป็นลำดับจำกัดมาบวกกันนะคะ ก็คือบวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้าย เขาจะเรียกว่าอนุกรม อนุกรมจำกัดนั่นเองนะคะ อนุกรมจำกัดก็คือมีพจน์สุดท้ายนั่นเองลูก มีพจน์สุดท้ายนะคะ โอเค แต่ถ้าทีนี้นะคะ อันที่สอง ประเภทที่สองก็คือถ้านักเรียนเอาลำดับอนันต์มานะคะ ลำดับอนันต์ก็คือไม่มีจุดสิ้นสุดลูก สังเกตด้านหลังนะคะ แล้วนำมาบวกกันไปเรื่อยๆนะคะ นำลำดับอนันต์นั้นมาบวกกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นอนุกรมอนันต์ ก็คือบวกกันไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้คือประเภทของอนุกรม จะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือจำกัดกับอนันต์นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างลูก ตัวอย่างอนุกรมนะคะ คุณครูมีให้สองข้อก็คือ ข้อหนึ่ง อนุกรมตัวแรกเป็น สามบวกหกบวกเก้าบวกไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบ ถามว่าอนุกรมในข้อนี้เป็นอนุกรมอนันต์หรือเป็นอนุกรมจำกัด อ่ะ ดูยังไงก็คือต่างกันตรงที่มีพจน์สุดท้ายกับไม่มีพจน์สุดท้ายดังนั้นใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้มันมีพจน์สุดท้ายหรือไม่ มีนั่นเองนะคะ มีพจน์สุดท้าย ดังนั้นลูกข้อนี้เลยเป็นลำดับ เออ เป็นอนุกรมอนันต์นะคะ เอ้ย เป็นอนุกรมจำกัดนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นอนุกรมจำกัดนะคะ ซึ่งได้จากลำดับนะคะ ก็คือเป็นการเอาลำดับ สาม หก เก้า ไปจนถึง สามสิบ ตัวเนี้ยมาบวกกัน จะกลายเป็นอนุกรมตัวนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้อันที่สองลูก อันที่สองอนุกรมเป็น หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสี่ บวก หนึ่งส่วนแปด บวกไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งส่วนสอง กำลัง n และยังบวกต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะ ดังนั้นข้อนี้มันไม่มีพจน์สุดท้ายใช่ไหม ยังสามารถบวกต่อได้อีกนะคะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นอนุกรมอนันต์นั่นเองนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด ได้มาจากลำดับไหนก็คือลำดับ หนึ่งส่วนสอง ต่อด้วย หนึ่งส่วนสี่ ต่อด้วย หนึ่งส่วนแปด เนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนจะสิ้นสุดแต่ว่ายังสามารถต่อไปได้อีกนะคะ อันนี้คือประเภทของอนุกรมนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สัญลักษณ์ของอนุกรมนะคะ ทีนี้นะคะสัญลักษณ์จะแบ่งเป็นสองอันด้วยกันที่เราจะใช้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ เอส เอ็น นะคะ เอส เอ็น เอส เอ็น ตัวนี้ก็คือผลบวกย่อย n พจน์แรกของอนุกรมนะคะ ผลบวกย่อย n พจน์แรกของอนุกรม ถ้าสมมติว่า n ตัวนี้นะคะ n ตัวนี้จะบ่งบอกถึงจำนวนพจน์ที่เขาจะนำมาบวกกันนะคะจดไว้นิดนึงนะคะ n บ่งบอกถึงจำนวนพจน์ที่จะนำมาบวกกันอ่ะอ่ะถ้าสมมุติอ่ะดูในกรอบนะคะ ก็คือถ้าสมมุติเขาอยากได้ เอส หนึ่ง นะคะ n เป็นหนึ่งนะลูกนะ แสดงว่าเขาต้องการบวกกันแค่หนึ่งพจน์ลูก บวกกันแค่หนึ่งพจน์ โดยอนุกรมหรือลำดับเราจะเริ่มต้นที่พจน์ที่หนึ่งเสมอนะคะ เริ่มต้นที่ เอ หนึ่ง เสมอดังนั้น เอส หนึ่ง บวกกันแค่หนึ่งพจน์ก็จะได้แค่ตัวเดียวก็คือ เอ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไป เอส สอง S ห้อยสองนะคะ แสดงว่าบวกกันทั้งหมดกี่พจน์ลูก ห้อยสอง แสดงว่าก็บวกกันสองพจน์นะคะ ดังนั้นก็จะมีเริ่มต้นที่ เอ หนึ่ง แล้วอีกหนึ่งพจน์ก็จะเป็น เอ สอง นั่นเองนะคะ เอส สาม ลูก เอส สาม นะคะ ห้อยสาม แสดงว่าต้องบวกกันสามพจน์ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไล่ไป เอ สอง แล้วก็ เอ สาม นะคะะถ้าสมมุติครูขวัญอยากได้ เอส สิบสาม อย่างนี้นะคะ แสดงว่าครูขวัญก็ต้องไล่บวกตั้งแต่ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึง เอ สิบสาม นั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของ เอส เอ็น นะคะ ทีนี้นะคะ สัญลักษณ์อีกหนึ่งตัวที่เราจะใช้ในเรื่องนี้ก็คือสัญลักษณ์ของ ซิกมานั่นเองนะคะ ซิกมาตัวนี้นะคะ อ่านว่า ซิกมานะคะ ทีนี้ ซิกมานะคะ มันก็จะแบ่งตามประเภทของอนุกรมที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ก็คืออนุกรมจำกัดแล้วก็อนุกรมอนันต์นะคะ มาดูในส่วนของอนุกรมจำกัดก่อนนะคะ อนุกรมจำกัดจะเขียนแทนด้วย เอ่อ เป็นอนุกรมที่จะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง เอ เอ็น ก็คือมี มีพจน์สุดท้ายนะคะ พจน์สุดท้ายในที่นี้เขาสมมุติเป็น n นะลูกนะ มีพจน์สุดท้ายนะคะ มีจุดสิ้นสุดตรงนี้โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ สัญลักษณ์ของอนุกรมจำกัดนะคะ เขาจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ซิกมานะคะ ตัวนี้นะคะอ่านว่าผลบวกของ เอ ไอ เมื่อ i มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง n นะคะ หรือคุณครูจะเรียกว่า sigma เอ ไอ โดยที่ i เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง n นะคะ sigma เอ ไอ ทีนี้นะคะแต่ละตรงตัวคืออะไรบ้างก็คือนะคะ i เท่ากับ หนึ่ง ตัวนี้ก็คือนะคะ i เท่ากับ หนึ่ง ตัวนี้ก็คือจุดเริ่มต้นลูก จุดเริ่มต้นก็คือจะเริ่มต้นที่พจน์ที่หนึ่ง นะคะ เริ่มต้นที่พจน์ที่หนึ่ง ไปสิ้นสุดที่พจน์ที่ n ลูก แสดงว่า n ด้านบนนะคะ เป็นจุดสิ้นสุด และบ่งบอกจำนวนพจน์ด้วย บอกจำนวนพจน์ด้วยที่ต้องการบวกนะลูกนะ บอกจำนวนพจน์ที่ต้องการบวกด้วยนะคะ แล้วทีนี้เราเอาตัวไหนมาบวกล่ะนะคะ เราจะเอาตัวไหนมาบวกทั้งหมด n พจน์เนี่ย เราจะเอาตัวไหนมาบวก เราก็จะเอาตัวในซิกมาก็คือ เอ ไอ นั่นเองลูก เอา เอ ไอ นั่นเองมาบวกนะคะ ทีนี้มาดูอนุกรมอนันต์นะคะ มาดูอนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์ก็คือไม่มีพจน์สุดท้ายลูก เริ่มตั้งแต่หนึ่งเหมือนเดิม แต่ไม่มีพจน์สุดท้ายนะคะ ไปได้เรื่อยๆเลย ดังนั้นสัญลักษณ์ของตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ จุดแตกต่างของอนุกรมจำกัดกับอนุกรมอนันต์ของสัญลักษณ์ซิกมาก็คือจุดสิ้นสุดใช่ไหม ตามที่คุณครูบอกว่าอนุกรมจำกัดกับอนุกรมอนันต์มันแตกต่างกันที่ตรงนึงมีจุดสิ้นสุดกับตรงนึงไม่มีจุดสิ้นสุดใช่ไหมลูก ดังนั้นเริ่มต้นที่หนึ่งเหมือนกัน เริ่มต้นเหมือนกันเลย เริ่มต้นที่หนึ่ง แต่อนุกรมจำกัดมีจุดสิ้นสุดที่ n แต่อนุกรมอนันต์ไม่มีจุดสิ้นสุดลูก ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ เขาเลยแทนด้วยสัญลักษณ์ infinity นะคะ ไม่มีจุดสิ้นสุด เขาเลยแทนเป็นสัญลักษณ์ infinity ดังนั้นอนุกรมจำกัดกับอนันต์แตกต่างกันตรงที่จุดสิ้นสุด ก็คือด้านบนของซิกมานั่นเองนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะมาลองหาค่าของอนุกรมที่กำหนดให้นะคะ ตามความหมายของอนุกรมในม ห้า นะคะ ม ห้า เราจะเรียนแค่อนุกรมจำกัดนะลูกนะ เรียนแค่อนุกรมจำกัด ส่วนอนุกรมอนันต์เราจะไปเจอกันในม หก นะคะ จะไปเจอกันในม หกค่ะ ทีนี้นะคะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ซิกมา ห้า โดย i เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสิบลูกนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสิบอ่ะ ตามที่คุณครูบอกลูก ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือจุดสิ้นสุดกับตัวด้านในนะคะ ดังนั้นมาดูด้านบนลูก เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไปสิ้นสุดที่สิบลูก คุณครูบอกไว้แล้วว่าด้านบนเป็นจุดสิ้นสุดใช่ไหม และบ่งบอกถึงจำนวนพจน์ด้วยนะคะ จำนวนพจน์ ดังนั้นข้อนี้เขาอยากได้บวกกันกี่พจน์ลูก เขาอยากได้บวกกันสิบพจน์นั่นเองนะคะ ตามจุดสิ้นสุดเขาอยากได้บวกกันสิบพจน์นั่นเอง ทีนี้นะคะ ถามว่าเอาตัวไหนไปบวกก็คือตัวในซิกมาลูกตามที่บอก ตัวในซิกมาก็คือห้านะคะ แสดงว่าข้อนี้ความหมายของมันก็คือการเอาห้าไปบวกกันทั้งหมดสิบพจน์นั่นเองลูกอ่ะ จะกระจายได้เป็น ห้า บวกห้า บวกห้า อ่ะ ครบสิบตัวนะ ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัวนะคะ ห้าบวกกันทั้งหมดสิบตัวนะคะ ได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ ห้าบวกกันสิบตัวก็คือห้าคูณสิบนั่นเองนะคะ ห้าคูณสิบกลายเป็นห้าสิบ ข้อนี้ตอบห้าสิบนั่นเองนะคะ อันนี้คือในกรณีที่ ด้านในมันเป็นแค่ตัวเลขตัวเดียวเนาะ ไม่มีตัวแปรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ เอาแค่ตัวเลขด้านในบวกกันตามจำนวนพจน์นะคะ ทีนี้มาดูข้อสองลูก ข้อสอง ทีนี้เขาอยากได้กี่พจน์ อ่ะ ช่วยกันตอบก่อน เขาอยากได้ทั้งหมดสี่พจน์นะคะ อยากได้สี่พจน์ แล้วตัวที่เราจะนำมาบวกก็คือตัวด้านในลูก อ่ะ ทีนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วว่านะคะ ด้านในมันไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาแล้วแหละ นั่นเป็น ตัวแปรด้วยนะคะ เป็นตัวแปรด้วย ดังนั้นถ้ามีตัวแปรนะคะ ถ้ามีตัวแปรให้นักเรียนแทนตัวแปรด้วยลูก แทนตัวแปรด้วย แล้วถามว่าแทนตั้งแต่ไหนไปไหน ก็คือเขาอยากได้ตั้งแต่หนึ่งลูก ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสี่นั่นเองลูก ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสี่นะคะ อ่ะ ทีนี้มาแทนช่วยกันลูก แทนพจน์ที่หนึ่งก่อนนะคะ แทนพจน์ที่หนึ่งก่อน ตัวแปรแทนเริ่มตั้งแต่หนึ่งนะลูกนะ ก็จะได้เป็นห้า คูณ หนึ่ง อ่ะ อันนี้คือพจน์แรกนะคะ บวกกับพจน์ที่สองก็คือห้าแทนด้วย สองนะคะ บวกกับพจน์ที่สามก็คือ ห้าคูณด้วย สาม และ ห้าคูณด้วย สี่ นะคะ โอเคนะคะ ให้ครบสี่พจน์เลยลูก ครบสี่พจน์ พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ เรียบร้อย ทีนี้คิดเลขนะคะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนะคะ บวกกันได้ออกมาเป็นห้าสิบนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือมีกรณีมีตัวแปรนะคะ ถ้ามีตัวแปรให้นักเรียนแทนค่าลงไปด้วยนะคะ แทนตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงจำนวนพจน์ที่เขาต้องการเลยนะคะ อ่ะ ถัดไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม อยากได้กี่พจน์ลูก อยากได้ทั้งหมดหกพจน์นะคะ แล้วตัวเลขที่เขาต้องการเป็นตัวในวงเล็บตัวนี้นะคะ เป็นตัวในวงเล็บตัวนี้ แน่นอนว่ามีตัวแปรแสดงว่าเราต้องแทนตัวแปรด้วย ค่อยๆไปทีละพจน์ลูก พจน์แรกนะคะ แทน m เป็นหนึ่งลูก จะได้เป็น สาม คูณ m ก็คือเริ่มต้นที่หนึ่ง ลบห้านะคะ อันนี้คือพจน์แรก บวกกับพจน์ที่สองก็คือ สาม คูณสอง ลบห้านะคะ บวกกับพจน์ที่สามก็คือ สาม คูณสอง ลบห้า บวกกับพจน์ที่สี่นะคะ สาม คูณ อ่าอ่าอ่าตรงนี้เป็นสามนะลูกนะ ขอโทษค่ะ ครูผิด อ่ะ แทนค่ะ พจน์ที่สามก็แทนเป็นสามนะคะ อ่ะ พจน์ที่สี่แทนเป็นสี่นะคะ ลบห้า พจน์ที่ห้าแทน m เป็นห้านะคะ โอเค และพจน์ที่หกลูกพจน์สุดท้ายที่เขาต้องการแทน m เป็นหกนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้คิดเลขนะคะ เอ่อ วงเล็บที่หนึ่งลูก วงเล็บที่หนึ่งนะคะ สาม หนึ่งเป็นสาม ลบห้านะคะ วงเล็บที่สอง สาม สอง หก ลบห้า วงเล็บที่สาม สาม สาม เก้า ลบห้า วงเล็บที่สี่ สิบสอง ลบห้า วงเล็บที่ห้า สิบห้า ลบห้า และวงเล็บที่หกลูก สิบแปด ลบห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ สาม ลบห้า เหลือลบสอง หก ลบห้า เหลือหนึ่ง เก้า ลบห้า เหลือสี่ลูก สิบสอง ลบห้า เหลือสิบ อ่า เหลือเจ็ดเนาะ เหลือเจ็ดนะคะ สิบห้า ลบห้า เหลือสิบ และ สิบแปด ลบห้า เหลือ สิบสาม นะคะ อ่ะ บวกลบกันออกมา บวกลบกันออกมา ลบสอง ลบหนึ่ง เหลือลบหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกสี่ เหลือสาม สาม บวกเจ็ด เป็นสิบ นะคะ สิบ บวกสิบ เป็นยี่สิบ บวกสิบสาม เป็น สามสิบสาม นะคะ ข้อนี้ตอบ สามสิบสาม นะคะ และข้อสี่นะคะ ข้อสี่ อยากได้ทั้งหมดกี่พจน์ลูก สี่พจน์เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องแทนหนึ่งไปจนถึงสี่เลย อ่ะ เริ่มทีละพจน์นะคะ พจน์ที่หนึ่งแทน m เป็นหนึ่งลูก แทน m เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งกำลังสองลบสามนะคะ บวกกับพจน์ที่สองแทน m เป็นสอง สองกำลังสองลบสาม บวกกับพจน์ที่สามแทน m เป็นสามนะคะ ลบสาม และพจน์ที่สี่ พจน์ที่สี่นะคะ แทน m เป็นสี่กำลังสองลบสามนะคะอ่ะทีนี้คิดเลขนะคะหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งนะคะ ลบสาม สองกำลังสองเป็นสี่ลบสาม สามกำลังสองเป็นเก้าลบสาม สี่กำลังสองเป็นสิบหกลบสามนะคะหนึ่งลบสามเหลือลบสองนะ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เก้าลบสามเหลือหก สิบหกลบสามเหลือสิบสามนะคะ โอเคนะคะ ข้อนี้บวกลบกันออกมาแล้วตอบเท่าไหร่ ตอบสิบแปดนั่นเองนะคะ หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเนาะเจ็ดบวกสิบสามเป็นยี่สิบลบสองเหลือสิบแปดนะคะโอเค อันนี้คือการหาค่าของอนุของการหาค่าของอนุกรมนะคะ ทีนี้นักเรียนลองคิดตามแบบนี้ว่า อันนี้ก็คือเขากำหนดจุดสิ้นสุดแบบไม่เยอะนะคะ ก็คือเขาอยากได้แค่สิบพจน์หกพจน์สี่พจน์บวกกัน ถ้าสมมุติว่าข้อสี่อย่างเช่นข้อสี่ตัวเนี้ยครูขวัญเปลี่ยน อยากได้เป็น หนึ่งร้อยพจน์อย่างเงี้ย เปลี่ยนสี่เป็นหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องกระจายทั้งหมดหนึ่งร้อยพจน์ก็คือหนึ่งร้อยวงเล็บนะคะ ค่อยๆยกกำลังไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยนะคะ ดังนั้นคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูวิธีการที่ช่วยเราให้เซฟเวลามากขึ้นในการทำโจทย์เกี่ยวกับอนุกรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ